สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสนำพานบายสีปากชามนะคะมาถวายสักการะนะคะณอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะร่วมถวายพร้อมกันเลยนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติจิตตังเอหิเทวตาหิจะมหาเตโชนรปูชิโตโสรโสปัจจยาทิปหินเรโสจะมหาราชาเมตตาจากกโรติมหาลาภังจะทาโสถีพระวันตุเม